ครับ ครับ หนึ่ง
แล้วมันก็เป็นข้าวผัดกุ้งแม่บ้านเรา เวลาเราไปงานแม่บ้านเราก็จะ
สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม
เนี่ยเป็นร้านของที่ระลึกนะครับ เป็นร้านของเพราะว่าทุกคนซื้อบัตรกาชาดแล้วก็เอ่อของไทยเลยนะครับ ทีนี้ทุกท่านร่วมสนุกนะครับ ร่วมสนุกนะครับ ร่วมเล่นเกมกับที่สมาคมแม่บ้านกองบัญชา
มาพี่ค่ะหนึ่งทีมา